อนิเมะหน้าหนีถึงจะเก่งแค่ไหนเนี่ยก็โดนผู้หญิงหลอกได้เหมือนกัน เฮ้ย มันยังไงกันเนี่ย ในอนิเมะ Devil May Cry สองพันยี่สิบห้า นะครับ หลังจากที่ดันเต้นะครับผมพระเอกของเรื่องเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะกระต่ายคลั่งได้สำเร็จนะครับผมแล้วก็ปกป้องโลกได้จากการรุกรานนะครับผมของพวกปีศาจจากโลกปีศาจนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับผมจากเจ้าหน้าที่เอ่อแมรี่หรือว่าอาเจเลดี้ของเรานี่เอง ภารกิจเนี่ยเหมือนจะหมดแค่นี้นะครับผมแต่ว่าดันเต้เนี่ยก็มีภารกิจใหม่ขึ้นมานั่นก็คือตามหาพี่ชายฝาแฝดของเขาเพราะว่าเขาได้ยินจากเจ้าปีศาจบอกว่าพี่ชายของเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ดันเต้ก็เลยชวนอาเจเลดี้เนี่ยไปด้วยกันเลยนะครับผมเป็นคู่หูมหาปลัยอะไรเงี้ยเออมีความเข้ากันได้อะไรอย่างงี้ ซึ่งเจ๊แกก็บอกว่าน่าสนใจมากๆนะผมเป็นทีมแบบว่า Lady and Dante และใช่ครับผมดันเต้ก็โดนชึกเอาอีกแล้ว <laughs> โดนจับตัวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ยังโดนยึดเครื่องรางแล้วก็ดาบอีกต่างหาก โอ้โห คือดันเต้เนี่ยเสียเหลี่ยมให้เจ๊แกตลอดเลยนะครับผมทั้งซีซั่นแล้วเนี่ย <laughs> แบบแจ็คพอต
I am the storm that is approaching.